สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่ลำจะพาทำพานไหว้ครูแบบง่ายค่ะ เป็นพานดอกไม้ค่ะ วัสดุก็หาได้ง่ายๆค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ ใบตองเราใช้ขนาดกว้าง ห้าเซนติเมตร ยาว สิบห้าเซนติเมตรค่ะ ดอกรัก ดอกบานไม่โรย แม็กเย็บ ตะปูเข็ม กรรไกร โอเอซิส พาน ดอกมัมสีม่วง และดอกมัมสีขาวค่ะ วิธีทำดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราพับใบตองในลักษณะแบบนี้นะคะ เรียงกันสามชั้นค่ะ เราจะใช้ใบตองสามใบค่ะ ซึ่งสามใบนี้นะคะ มีขนาดเท่ากันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะพับใบตองจากขวามือก่อนค่ะ พับลงมาประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ และพับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ให้สังเกตดูตรงนี้นะคะ ก็คือสันของใบตองนะคะ จะเท่ากันพอดีกับขอบค่ะ พับลงมาจากซ้ายมือค่ะ และพับอีกครั้งหนึ่งใช้นิ้วชี้กดไว้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ จะได้เป็นมุมสามเหลี่ยมพอดีนะคะ แล้วใช้กรรไกรทับไว้ก่อนค่ะ ใบที่สอง เราก็พับเหมือนกันค่ะ และพับลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับลงมาเหมือนกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรทับไว้ก่อนค่ะ ใบที่สามนะคะ เราก็พับเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำใบที่หนึ่งและใบที่สองมาประกบกันค่ะ โดยให้ปลายแหลมๆนะคะ ให้เสมอกันค่ะ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ ดึงปลายเท่ากันนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ด้านข้างเราก็จะตัดออกเล็กน้อยค่ะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้แม็กเย็บ เย็บไว้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นใบตองที่มีสามใบซ้อนกันค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำโอเอซิสนะคะ มาทาบกับพานค่ะ แล้วตัดแบ่งโอเอซิสออกครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าพานสูงนะคะ เราก็จะตัดโอเอซิสในลักษณะที่เท่ากันกับพานเลยค่ะ แล้วหั่นโอเอซิสนะคะ เป็นวงกลมเหมือนพานค่ะ โอเอซิสนะคะ เราก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนการเรียนค่ะ หรือไม่ก็ซื้อที่ร้านขายดอกไม้ทั่วไปค่ะ เขาก็จะขายในราคาก้อนละประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทค่ะ โอเอซิสนี้นะคะ เราก็จะใช้ในงานดอกไม้ค่ะ ส่วนมากนะคะ เมื่อเรานำมาใช้ในงานดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ก็จะไม่เหี่ยวง่ายค่ะ และเราก็นำไปทาบใส่พานเลยค่ะ ด้านขอบของพานนะคะ เราก็นำโอเอซิสที่เหลือนะคะ มาตัดเป็นวงกลมค่ะ ตรงบริเวณขอบของพานนะคะ เราก็จะใส่โอเอซิสให้เต็มขอบเลยค่ะ เราก็ตัดมาใส่ค่ะ แล้วก็ยัดลงไปด้วยโอเอซิสค่ะ แล้วเราก็เทน้ำใส่ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำใบตองที่เราพับเสร็จนะคะ มาวางเรียงกันทำเป็นฐานของพานค่ะ แล้วเราก็นำตะปูเข็มมาปักยึดไว้ให้แน่นค่ะ พานที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ เป็นพานทรงตื้นค่ะ ฐานของพานไหว้ครูนะคะ เราใช้ใบตองทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบค่ะ เมื่อเรานำมาพับนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันค่ะ เมื่อเราทำฐานพานเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำอุบะของพานค่ะ โดยให้เรานำเข็มและด้ายนะคะ มามัดที่ก้นก่อนค่ะ เพื่อป้องกันดอกไม้หลุดลงไปนะคะ เราจะมัดทบลงกัน ก็จะประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ และให้เราร้อยดอกบานไม่โรยก่อนค่ะ ร้อยตรงตรงกลางของดอกค่ะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะร้อยดอกรักค่ะ จากตรงกลางค่ะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เราใส่ดอกรักลงไปทั้งหมด สาม ดอกนะคะ เมื่อเราร้อยทั้งหมดได้สี่ดอกนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราก็จะนำตะปูเข็มมารัดกับเชือกค่ะ หรือกับด้ายที่เราเย็บลงไปนะคะ พันให้แน่นก่อนค่ะ แล้วก็ใช้สันของเชือกนะคะ เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็นำมาใส่กันกับตะปูเข็มค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ทบนะคะ ก็จะแน่นพอดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ เราก็จะได้อุบะของพานนะคะ แบบน่ารักพอดีค่ะ แล้วเราก็ดึงได้นะคะ ให้อยู่ด้านบนของเข็มค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำอุบะมาเสียบลงไประหว่างใบตองนะคะ จะได้ทั้งหมด แปด ช่องด้วยกันค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำดอกมัมสีม่วงนะคะ มาทำเป็นฐานชั้นที่สองของพานค่ะ โดยที่การตัดนะคะ เราจะตัดให้ก้านของเขาเนี่ยห่างจากดอกประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ เราจะปักดอกมัมสีม่วงเป็นวงกลมค่ะ โดยวิธีการปักนะคะ เราก็จะใช้ก้านของดอกมัมปักลงไปที่โอเอซิสค่ะ ก็จะทำให้ดอกไม้ของเราไม่เหี่ยวง่ายค่ะ เพราะว่าโอเอซิสเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ช่วยให้ดอกไม้ของเรามีความสดชื่นค่ะ เราก็จะปักเป็นวงกลมค่ะ โดยการปักนะคะ เราจะปักดอกไม้ในลักษณะที่เอียงเล็กน้อยค่ะ ดอกไม้ที่แม่แรมใช้ในการปักวันนี้นะคะ แม่แรมก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะขายกันอยู่ที่ร้านขายดอกไม้พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ไปซื้อมาในราคาไม่แพงค่ะ ช่อหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะ ชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำดอกมัมสีขาวมาทำเป็นชั้นที่สองค่ะ โดยเราจะตัดให้ห่างจากดอกนะคะ ก้านของเขานะคะจะยาวประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ ตัดเท่าๆกันค่ะ พานชุดนี้นะคะ เราใช้งบไม่เยอะค่ะ เราซื้อดอกไม้รวมกันก็ หกสิบ บาทค่ะ ส่วนใบตองนะคะ เราก็ไปหาเก็บเอาหลังบ้านค่ะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ประหยัดและก็ง่ายในการทำพานดอกไม้ไหว้ครูค่ะ การปักดอกไม้ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะปักให้สูงกว่าชั้นแรกค่ะ โดยการปักดอกไม้นะคะ เราก็จะปักให้เอียงๆเล็กน้อยค่ะ ปักสับหว่างกันระหว่างดอกมัมสีม่วงค่ะ เราใช้ดอกไม้ที่มีลักษณะเท่าๆกันนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราปักดอกไม้ของเราจะได้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะปักดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ในขอบพานทั้งแปดจุดด้วยกันค่ะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เราก็ตัดให้เหลือก้านนิดนึงนะคะ และเราก็นำไปเสียบที่โอเอซิสค่ะ ก็จะทำให้พานของเราสวยแล้วก็น่ารักขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ชั้นบนสุดนะคะ แม่แรมจะใช้เป็นดอกกุหลาบสี่ดอกด้วยกันค่ะ โดยดอกแรกนะคะ จะปักให้สูงหน่อยนะคะ และอีกสามดอกที่เหลือนะคะ เราก็จะปักเหลื่อมลงมาเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้พลาสติกค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นดอกไม้หรือว่าดอกอะไรก็ได้นะคะ อันนี้แม่แรมเลือกใช้เป็นดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำพานไหว้ครูแบบง่ายนะคะ โดยวัสดุที่ใช้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แถมยังประหยัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของแม่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของแม่แรมกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ